สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าเด่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าของวันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคมนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่พลาดการไลฟ์สดอัปเดตราคาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตให้อีกครั้งนึงนะครับผมเผื่อใครที่พลาดไปตามใน Facebook เนาะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าปกติแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะมีการทำ Facebook Live ทุกๆวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มตรงนะครับผมในเพจ CW รับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับผมใน Facebook ใน YouTube พิมพ์เหมือนกันเลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับผมก็อย่าลืมไปเจอกันใน Facebook วันเสาร์เวลา 2 ทุ่มเนาะจะได้ไปร่วมพูดคุยกันสดๆนะครับผมส่วนใน YouTube เนี่ยก็จะมีคอนเทนต์อัปเดตตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะก็จะมีแค่วันเสาร์อาทิตย์ที่จะ ไม่ได้มีคอนเทนต์ใน YouTube แต่ว่าใน Facebook ส่วนใหญ่จะมีเกือบทุกวันนะครับผมก็ฝากกดติดตามไว้ทุกๆช่องทางนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้จะได้เป็นกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ต่อไปนะครับผมโอเค สำหรับเปิดวันจันทร์มา ราคามีปรับไหมจากเมื่อวันเสาร์มีปรับขยับขึ้น1รายการก็จะมีในส่วนของขวดเพชรใสขวด PET ใสเนาะไอ้พวกขวดน้ำดื่มน้ำดื่มใสอะไรอย่างเงี้ยน้ำดื่มที่ว่าไม่มีการสกรีนหมึกลงบนขวดนะครับผมตัวนั้นน่ะราคาวันนี้มีปรับขึ้นมานิดนึงนะครับผมส่วนที่เหลือถือว่าโอเคใช้ได้แล้วก็ วันนี้หน้าร้านตอนนี้9โมงกว่า9โมงกว่าตอนนี้รถไปถึงนู่นแล้วแล้วก็วันนี้10ล้อเข้า10ล้อเข้ามาขนในตัวเศษเหล็กวันนี้เราส่งเศษเหล็กออก ตอนนี้เศษเหล็กเนี่ย ราคาสัปดาห์นี้นะเท่าที่ผมคาดการณ์นะผมคาดการณ์ว่าน่าจะทรงตัวหรือน่าจะมีการปรับขยับขึ้นไม่เกินแบบบวกลบประมาณ50ตังค์บาทหนึ่งประมาณนี้ในช่วงอาทิตย์นี้เนาะก็เดี๋ยวจะหมั่นคอยอัปเดตให้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามใบราคาเนี่ยจะมีอัพไปในทุกวันพุธกับวันเสาร์2วันนะที่เป็นหลักแต่ถ้าเกิดช่วงไหนที่ราคามีการเปลี่ยนแปลงปกติแล้วเนี่ย ก็จะทำการอัพให้ตลอดนะครับผมก็จะทำการให้อัพให้ตลอดอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มอัปเดตกันข้างในเลยดีกว่า น้ำเกลือแบบนี้นะครับผมน้ำเกลือจากฟีดโรงพยาบาลนะครับวันนี้ก็กิโลกรัมละ8 บาทนะครับผมหน้าร้าน แล้วก็อันนี้กำลัง หลังบ้านนะครับผมเขากำลังทำการแต้มแยกไอตัวแต้มน้ำมันกันอยู่นะครับผม ป้านอมจ๋าถ้าเกิดแต้มน้ำมันแล้วยืดๆเป็นเนื้ออะไรจ๊ะ
เป็นไอ้เนื้อที่มันติดอ่ะ อาย
เนื้อไฮ
<laughs> เนี่ยอายเนื้อที่มันติด
เนื้อไฮ อันนี้คือไม่ติด
ใช่ค่ะ
อันนี้คือไม่ติด
ABS
นะถ้าแต้มน้ำมันแล้วเนื้อมันไม่ติดขึ้นมาจะเป็น ABS แต่ถ้าเกิดติดจะเป็นเนื้อไฮ อันนี้ก็คือขั้นตอนนี้อันนี้จะเป็นพวกพลาสติกกรอบที่เราทำการแกะเรียบร้อยแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกคีย์บอร์ดปรินเตอร์แป้นพิมพ์อุปกรณ์พวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆพวกพลาสติกกรอบแล้วที่เป็น ABS กับ PS ABS อะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องเอามาทำการแต้มน้ำมันตรงนี้ก่อน แต้มเพื่อดูว่าเป็นเนื้อตัว PS หรือเป็นเนื้อ high เนาะแล้วเดี๋ยวก็ต้องมาทำการแยกซอยออกไปอีกเพราะว่าเนื้อ high มีอะไรบ้างพี่หนุ่ยมี high cream มี high cream high cream เบา มีเนื้อ ไฮเทาไฮขาวเนาะ ไฮรวมสี พวกตระกูลพลาสติกกรอบเนี่ย detail มันค่อนข้างนิดนึงนิดนึงพลาสติกกรอบรู้สึกว่าจะมีอยู่กี่ตัวนะ10กว่ารายการเนาะ10 13 14รายการ อันนี้เป็นพวกพลาสติกกรอบก็อย่างที่บอกกันว่าหน้าบ้านซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ1บาทสำหรับพวกพลาสติกกรอบต่างๆนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของ HDPE ที่รอการทำทั้งหมดตรงนี้จะต้องทำอะไรบ้างไอ้พวก HDPE หรือพวกเป็นพวกเบอร์2เนี่ยเช่นแกลลอนซอสหอยแกลลอนน้ำมันเครื่องหรือพวกแบบขวดนมขวดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ขั้นตอนนี้คือเดี๋ยวเราเอามาแล้วเนี่ยผมจะต้องมาทำการเปิด ไอ้ตัวฝาจุกเขาอะเปิดฝาจุกเขาแล้วก็ทำการกรีดฉลากแล้วก็ไอ้พวกเนี้ย ต้องทำการเปิดฝาจุกแล้วก็กรีดฉลากออกเนาะให้เป็นขวดใสๆเปล่าๆเนาะมันจะได้พร้อมสำหรับการบดย่อยนะครับผมโอเค อันนี้ก็รอการทำอยู่เนาะ ก็สำหรับพลาสติกรวมวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ6บาท6บาทนะครับผมสำหรับไอ้พวกตระกูลนี้นะ6บาท6บาทอย่างพวกตัว HDPE พวกนี้อันนี้จะค่อนข้างทำซับซ้อนกว่าพวก PP นิดนึงเพราะว่าตัวนี้มันจะต้องมีเปิดฝามีกรีดฉลากไอ้ตรงฝาที่คนละสีกับตัวแกลลอนเนี่ยเราก็ต้องมีการแยกฝาออกแยกไอ้ตรงเขาเรียกอะไรนะห่วงรองฝาแหวนรองฝาออกอีกจะค่อนข้างแบบใช้เวลานิดนึงสำหรับพวกตระกูล HDPE โอเคส่วนในแก้วตัวเนี้ยมันจะมี2แบบเนาะถ้า แก้วกาแฟเนี่ยถ้าเป็นแก้ว PP ที่เขียนว่าเบอร์ 5 ตัวนั้นสามารถขายได้เป็นพลาสติกรวมนะครับก็กิโลกรัมละ6บาทแต่ถ้าตัวนี้ที่เขียนว่าเป็นเบอร์1เนี่ยตัวนี้จะไม่สามารถขายได้เหตุผลที่ขายไม่ได้เพราะว่าจุดหลอมเหลวเนี่ยมันจะคนละมันจะเป็นเขาเรียกนะจุดหลอมเหลวมันคนละอันเขาเรียกว่าอะไรคนละองศากันมั้งเห็นทางโรงงานเขาแจ้งมาอย่างนี้นะคือถ้าเป็นแก้วแบบนี้จะไม่สามารถขายได้แต่ถ้าเกิดว่าโรงงานไหนที่เขารับซื้ออย่างเงี้ยก็บอกผมได้นะเผื่อแบบ ถ้าซื้อรวมกับเพกได้อะไรเงี้ยแต่ผมส่งให้ยัดหมดเลยโอเคเนาะเพราะตัวนี้ขายไม่ได้ผมก็จะเอามาใส่กาแฟชงกินซ้ำๆอย่างเงี้ยอยู่ทุกวันอย่างเงี้ยอย่างที่คนเห็นผมกินกาแฟเกือบทุกคลิปทุกคลิปทุกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือ ไม่ได้ไปซื้อหรอกอันนี้เป็นแก้วยูทก็คือเอาแก้วมายูทใช้นะครับผมจะได้ไม่สิ้นเปลืองในเรื่องของวัสดุนะครับผม เพราะแก้วมันสะดวกดีนะพูดถึง กาแฟเข้าได้นะเผื่อใครอยากจะเอาอะไรมา ฝากขายนะครับกาแฟเข้าได้เพราะว่าเป็นคนชอบกินกาแฟเนาะโอเคอันนี้จะเป็นพวกตระกูลเสื่อน้ำมัน ตระกูลเสื่อน้ำมันวันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ2.50 บาทนะครับผมสำหรับเสื่อน้ำมันแล้วก็ต่อมา อันนี้จะเป็นพวกตระกูล PVC เนาะ PVC เนี่ยจะได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าถ้าเป็นสีฟ้าอย่างที่คุณเห็นอยู่นะก็จะเป็นอยู่ที่กิโลกรัมละ5บาทสำหรับสีฟ้าต่อมาจะเป็นพวกสีเหลืองสีเทาเหลืองเทา PVC สีเหลืองสีเทาวันนี้นะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละ4บาทนะครับผม4บาทไปเดี๋ยวเราไปเบียร์ต่อดีกว่า โอเคแล้วก็อันนี้เบียร์ออกหมดละ เหลือตกค้างนิดหน่อยก็คร่าวๆเนาะช้าง12ลีโอ9.50 บาทราคาเบียร์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยปรับขยับมากมายเพราะว่าผมวิ่งทางใกล้เนาะหรือถ้าเกิดว่า มีรถที่วิ่งผ่านแล้วจะเข้ามาซื้อเบียร์อะไรอย่างเงี้ยถ้าที่จะซื้อเบียร์แบบเหมือนซื้อต่อจากผมออกไปแล้วจะไปส่งเองที่นครสวรรค์ที่อะไรเงี้ยหรือที่กำแพงเงี้ยก็สามารถส่งราคามาได้เนาะสามารถส่งราคามาได้เผื่อว่าราคาได้กันเนาะเพราะว่าเบียร์ผม ไม่ได้วิ่งทางไกลไม่ได้วิ่งทางไกล อันนี้ก็จะเป็นพวกตระกูล หนังสือเล่มนิตยสารกับกระดาษย่อยกระดาษจับจ้วนะครับผมวันนี้ถ้าเป็นกระดาษย่อยสีๆแบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ4.50 บาทนะครับผมสำหรับกระดาษสีๆนะครับราคาเพิ่งจะปรับมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งจะปรับขึ้นมา ตอนนี้ผู้ชายหน้าบ้านแกะเอี่ยมไหมพี่ พอได้ อ๋อชดชิ้นงานอย่างนี้ใช่ไหมก็ แต่จริงๆไม่ต้องแกะแยกมาจากหน้าบ้านอ่ะเดี๋ยวไปประชุมรอบใหม่เดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะ โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกกระดาษแข็งกระดาษแข็งอันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ6 บาทนะครับผม6 บาทสำหรับกระดาษแข็ง แล้วก็อันนี้จะเป็นกระดาษขาวดำ ขาวดำเผื่อใครที่พลาดไปนะครับขาวดำตอนนี้หน้าร้านซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ6.70 บาท6.70 บาทสำหรับขาวดำเนาะเพราะว่าปีนี้ราคาขาวดำนี่ใช้ได้เลย กระดาษนี่ปีนี้ราคามันโอเคนะ ดีเลยนะ ไม่มั่นใจว่าจะอยู่ยาวหรือเปล่า ก็ดีกว่าตอนปี62เพราะตอนปี62นี่คือราคากระดาษแข็งหน้าร้านนะผมซื้ออยู่10 สตางค์ฟังไม่ผิด10 สตางค์จริงๆตอนหน้าร้านซื้ออยู่10 สตางค์น็อตอันนี้อะไรบ้าง น้ำมันพืชอันนี้จากตลาดเหรอ ลูกค้ามาเมื่อกี้ เนี่ยอ่ะน็อตถือให้กล้องดูหน่อยเนี่ยในกรณีน้ำมันพืชเนาะถ้าเกิดไม่มีปี๊บใส่แบบนี้มาได้เลยใส่แกลลอนใส่ขวดแบบนี้มาชั่งอันนี้เป็นไข่นิดนึงนะเนี่ยแต่ต้องเททอน ก็คือน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับผมอยากให้กรอกเศษอาหารออกเอ้ยไม่ใช่กรอกนะกรองเศษอาหารอย่าให้มีน้ำผสมแล้วก็อย่าให้เป็นไข่แบบนี้ไอ้ไข่แบบนี้จะขายไม่ได้นะครับผมแล้วก็ ทำการกรอกใส่ปี๊บได้เลย ถ้าเป็นกิโลจะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ19 บาทแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปี๊บวันนี้จะอยู่ที่ปี๊บละ390 บาท390 บาทเนาะระวังไข่ตกลงไป เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยขายไม่ได้นะน็อตให้กล้องดูหน่อยครับเนี่ยอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะน็อตไข่เนาะ เป็นตะกอนเป็นไข่พวกนี้อันนี้จะไม่สามารถขายได้นะครับผมเดี๋ยวนี้ก็ต้องเททอนน้ำหนักกับลูกค้า ไปใช้ได้ใช้ได้ไปเดินทางต่อดีกว่า แล้วก็อย่างที่เราคุยกันเมื่อตอนต้นคลิปว่าวันนี้มีตัวนี้ปรับขึ้นตัวเพชรใส เพชรใสพวกน้ำดื่มใสพวก มีอะไรบ้างละน้ำอัดลมน้ำดื่มอย่างเงี้ยที่คุณเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้เนาะวันนี้ราคามันปรับขึ้นมาเป็น7.50 บาทนะครับผม7.50 บาท สำหรับพวกเพชรใสเนาะส่วนพวกเพชรสีหรือว่าพวกเพชรที่มีการสกรีนหมึกลงบนขวดตัวนั้นจะอยู่ที่กิโลกรัมละ1 บาทนะครับผมกิโลกรัมละ1 บาท นะไปต่ออันนี้กระดาษแข็ง กระดาษแข็งก็อยู่ที่6.40 บาทวันนี้อยู่ที่6.40 บาท โอเค อันนี้เขาทำอะไรกัน อ๋อที่ทำซีดีมั้ง นี่แยกละเอียดอ่ะเดี๋ยวนุชพาไปดูทีละตะกร้าเลยเนาะแผ่นซีดีเวลาขายนะครับผมอยากให้แยกอย่างนี้ก่อนเลยนี่อันนี้คือกล่องของเขาอันนี้จะเป็นกล่องที่เป็น พลาสติกกรอบตัวนี้จะเป็นพลาสติกกรอบนะครับผมพอเราแยกพลาสติกกรอบมาปุ๊บต่อมาให้แยกพวกกระดาษแบบนี้ แยกกระดาษแบบนี้กระดาษปกเขาออกนะครับต่อมาไอ้ตัวกล่องนะมี2แบบถ้าเป็นกล่องรุ่นเหนียวๆแบบนี้ก็ต้องแยกออกจากพลาสติกกรอบเพราะตัวนี้เป็นพลาสติกเหนียวเนาะตัวนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ พลาสติกดำหน้าร้านอยู่4บาทตัวนี้อยู่4บาทแต่ถ้าเป็นพลาสติกกรอบอย่างเมื่อกี้ตะกร้าแรกนั้นจะอยู่ที่1บาทแล้วก็ตัวแผ่นซีดี แผ่นซีดีจะอยู่ที่กิโลกรัมละ13บาทนะครับผมซีดีกับ DVD ก็ต้องแยกออกจากกันเนาะอันนี้คือซีดีมันจะเป็นสีแบบเหมือนกระจกอะเหมือนกระจกเนาะเป็น สีอะไรสีขาวๆสีขาวเหมือนกระจกแต่ถ้าเกิดเป็น DVD เป็น DVD จะเป็นอย่างนี้นี่อันนี้จะออกเป็นสีฟ้าๆบูๆอย่างนี้หน่อยนึงอันนี้จะเป็น DVD เนาะก็ทำการอุ้ยแยกกันออกมาแยกให้เขาก่อน เดี๋ยวเขาว่าเราเขาอุตส่าห์นั่งคัดกัน โอเคไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน สวัสดีครับลุง สวัสดีครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นกระดาษแข็งแล้วอย่างลุงเข้ามานี่ก็6.40 บาท6.40 บาท โอเคใช้ได้อันนี้จะเป็นขวดเบียร์ที่ช่างเขามาเป็นขวดเบียร์อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูตรงนั้นกันสักหน่อยหนึ่ง โอเคอันนี้ก็จะเป็นเมื่อคำถามที่ถามมาเมื่อวันเสาร์นะว่าไอ้เจ้าพวกถังสีราคาเท่าไหร่ถังสีเนี่ย ถ้าเกิดเป็นถังสีบ้านเนาะมันจะเป็นตัวพลาสติกตัวชิ้นใหญ่ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้จะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ6บาท6บาทโทษจ้ะพี่ อันนี้ก็คือในส่วนของพลาสติกรวมทั้งหมดนะครับผมพลาสติกรวมในย้ำอีกครั้งพลาสติกรวมวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ6บาท6บาท แล้วก็อันนี้ก็ขายได้เผื่อคนไม่ค่อยทราบเพชรเขียวเพชรฟ้าขายได้แล้วนะครับผมเพชรเขียวเพชรฟ้าแบบนี้นะครับผมกิโลกรัมละบาทอย่าลืมแยกจุกออกมาเนาะเพราะอย่างอันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปแยกจุกออกมาเพราะว่าไอ้จุกเนี่ยมันกิโลกรัมละ3บาทตัวนี้จะเป็นเพชรสกรีนเพชรสกรีนที่มีการสกรีนหมึกลงไปบนขวดอย่างเงี้ยตัวเนี้ยจะตกอยู่ที่กิโลกรัมละบาทนะครับผมสำหรับเพชรสกรีนเพราะว่าพอดีโรงงานที่ผมส่งอยู่เขาให้ผมทำการคัดแยก ตัวเพชรใสกับเพชรสกรีนออกจากกันเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าโรงงานไหนที่ว่าซื้อแบบ เพชรใสกับเพชรสกรีนรวมกันได้นี่ก็ลองติดต่อเข้ามาก็ได้นะเพราะว่าของสเปคผมก็คืออัดก้อนลูกหนึ่งหนักประมาณ100ถึง130โลแต่ไม่ต่ำกว่า100แน่นอนแล้วก็คันรถหนึ่งจะส่งไปประมาณ100ประมาณนะ115ลูกประมาณ115ลูกสำหรับตัวเพชรนะก็ มันจะหน้ากว้างประมาณเมตร น่าจะประมาณเมตร 20ประมาณเมตรหนึ่งเมตร20ประมาณนี้ก็จำสเปคมันไม่ได้ลองคุยกันได้ไปลูกอัดลูกเล็กเป็นลูกอัดลูกเล็กเผื่อโรงงานไหนที่ สามารถซื้อได้อะไรเงี้ยก็ลองส่งมาหาผมก็ได้นะผมจะได้ เบ้ารวม เพราะว่าบางทีลูกค้าก็จะมีความสับสนในเรื่องของเพชรสกรีนเนาะ โอเคต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นแค่ร้านรับซื้อไม่ใช่โรงงานเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะซื้อประเภทของแล้วก็คัดแยกสินค้าเนี่ยตามประเภทของโรงงานปลายทางที่ผมสามารถส่งได้เนาะซึ่งในแต่ละร้านของเก่าเนี่ยอาจจะมีปลายทางที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย พวก detail รายละเอียดจุกจิกแบบนี้อาจจะมีแตกต่างกันบ้างแต่ว่า ยังไงก็ดูภาพรวมของการคัดแยกก็ได้นะครับผมเพราะว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็นภาพรวมของการคัดแยกเนาะ เช่นพลาสติกรวมหน้าร้านผมซื้อ6 บาทแยกออกมามีอะไรบ้างที่ต้องแยกออกมาอันที่1ก็คือให้แยกเพชรใสแบบนี้ออกมาอันเนี้ยทั่วประเทศเป็นเหมือนกันแน่นอนเพชรใสแบบนี้แยกออกมาเพราะว่าเพชรใสแบบนี้หน้าร้านผมซื้ออยู่7.50 บาทเนาะแล้วก็ต่อมาที่ผมอยากให้ลูกค้าแยกเพิ่มเติมก็คือ นี่ ขวดขุ่นโพลิสขวดขุ่นโพลิสแบบนี้นะครับผมหน้าร้านผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ8 บาทถ้าเป็นพื้นฐานแบบนี้สามารถแยกได้เลยเนาะส่วนใหญ่แล้วสเปคคล้ายๆกันใส่พวก detail จุกจิกรายละเอียดเนี่ยอาจจะแบบ อาจจะนิดนึงอาจจะมีความต่างกันนิดนึง โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตรงนู้นนิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวก็วนกลับมาเพราะตรงนู้นเสียงมันจะดังนิดนึงวันนี้เขาทำงานกันอยู่ไม่อยากเข้าไปใกล้มาก อันนี้เป็นพวกพลาสติกกรอบ พลาสติกกรอบวันนี้ที่เราคุยกันหลังบ้านเนาะ พลาสติกกรอบจะซื้ออยู่กิโลละบาทไม่ว่าจะเป็นพวกหมวกกันน็อกพวก อะไรอะโครงทีวีโครงแอร์ ปรินเตอร์ ของเล่นเด็กต่างๆพวกนี้สามารถขายได้หมด ไอ้พวกนี้ซื้อมาเสร็จแล้วเนี่ยต้นทุนการแกะเนี่ยเอาเรื่องเลยพอแกะเอาน็อตออกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องไปหลังบ้านไปทำการแยกไอ้พวกแต้มน้ำมันแต้มเนื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องไปแยกหลังจากที่แต้มน้ำมันเสร็จก็ต้องไปแยกเนื้ออีกแล้วก็แยกสีอีกนะครับผมไอ้ detail พวกนี้ต้นทุนจะสูงนิดนึงสูงนิดนึง โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เศษเหล็กกำลังคีบขึ้นกันอยู่เนาะอันนี้ไม่อยากเข้าไปมากเพราะว่าเขากำลังทำงานกันแล้วผมไม่ได้ใส่หมวกด้วย อย่างเหล็กหนาที่อยู่ข้างหลังเราเนาะวันนี้ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ8 บาทจนถึงที่9.50 บาทนะครับผมส่วนถ้าเป็นเหล็กบางเช่นพวกตะแกรงพัดลมต่างๆก็อยู่ที่4.50 บาท 4.50 บาท อันนี้ไม่อยากเข้าไปใกล้มากเพราะว่าไม่ได้ใส่หมวกด้วยแล้วก็เขากำลังทำงานกันเดี๋ยวอันตรายเดี๋ยวเราไปกลับไปนู้นกันเนาะ โอเคอันนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว9 โมง เดี๋ยวมีประชุมอีกกลุ่มนี่ป่ะ โอเคตรงนี้เสียงโอเคไหมครับหรือว่าต้องไปอีก โอเคเนาะก็เดี๋ยววันจันทร์วันนี้เดี๋ยวอัปเดตไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีราคาอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะรีบมาแจ้งให้ทราบเลยและสำหรับสุดท้ายก่อนจากกันย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกและถ้าเกิดคุณมีขยะเยอะเราไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลเพราะว่าบริษัทเราเนี่ยมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลให้ในเขตอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับผมแล้วขั้นตอนง่ายๆมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID ไลน์นะครับที่ @cwrecycle หรือจะโทรได้ที่ 477227 นะครับผมก็สามารถโทรมาจองคิวจัดเก็บได้หรือโทรมาถามราคาก็ได้นะครับผมหรือให้ง่ายกว่านั้นปกติแล้วเนี่ยบนแคปชั่นเนี่ยผมจะมีการแปะไอตัวลิงก์ไลน์แอดไว้ให้ ลูกค้าแค่กดที่ลิงก์นั้น add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่เลยนะครับผมลูกค้ารอรับเงินโอนอย่างเดียวสบายมากนะครับผม แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ติดตามตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe นะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ต่อไปนะครับผมแล้วก็ทั้งใน Facebook ใน YouTube พี่เหมือนกันเลยนะว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลกดติดตามไว้เวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปสวัสดีครับ